สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็มีเรื่อง อ่าสองเรื่องนะครับ สั้นๆที่จะมานำเสนอคุณผู้ฟังนะครับ คือเป็นเรื่องในสมัยก่อนนะครับ คือโทษของการมีชู้ในสมัยก่อนและ แมวดำนะครับกับความเชื่อนะครับ การลงโทษของคนไทยนะครับมีมาแต่ตั้งแต่สมัยโบราณ มาแล้วนะครับส่วนเรื่องว่าจะมีตั้งแต่ สมัยไหนหรือรอสออะไรนั้นนะครับผมก็ไม่มีหลักฐานแน่ชัดนะครับ แต่ก็พอที่จะหาข้อมูลได้นะครับบ้างว่ามีการลงโทษ เช่นไรบ้างนะครับ อันจะกล่าวโทษของการมีชู้ ดังนี้ครับเพราะการ ลงโทษนั้นจะมีการ ลงโทษ ต่างๆกันนะครับระหว่างชาย กับหญิงนะครับที่จะทำผิด เช่น กฎในพระราชวังนะครับหรือในรั้วในวังนั่นเองนะครับ อย่างพวกสนมนางในเป็นต้นนะครับ หากว่ามีชู้นะครับก็จะมีการลงโทษหนักที่สุดคือ การโบยเฆี่ยน ตัดหัว สักหน้าประจาน ทุบด้วยท่อนจันทร์ หรือ ใส่ ตะแกรงตะเวนน้ำตะเวนบก ประจานชาวบ้านเป็นต้นนะครับ และนั่นนะครับคือการลงโทษ และยังมีการลงโทษอีกแบบนึงนะครับคือการ ให้ม้า ชำเรานะครับเปิดกะโหลกเอาถ่านใส่ มีถลกหนัง ผ่าอกผ่าท้องแล่เนื้อเป็นชิ้นๆนะครับเป็นต้นนะครับ กฎหมายในสมัยก่อนนะครับมีอัตราโทษที่สูงนะครับ และมีการลงโทษที่โหดนะครับไว้สามสิบข้อซึ่งโดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นการ เขียนจดหมาย กฎหมายนะครับไว้ให้ผู้ที่คิดจะทำผิดกลัวนะครับเพื่อมิให้ กล้าทำผิดนะครับ เพื่อเป็นการป้องปรามทางอ้อมด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องสั้นๆนะครับอีกเรื่องนึงที่เป็นเกร็ดความรู้ที่นำมานำเสนอนะครับและยังมีอีกเรื่องนึงที่ผมจะนำมา เสนอวันนี้นะครับคือเรื่อง อ่า ของแมวดำนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ด ตุลาของทุกปีนะครับหลายๆคนหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่า ถูกจัดนะครับให้เป็น วันแมวดำนะครับเรียกว่า Black Cat Day นั่นเองนะครับ ซึ่ง ให้ตระหนักถึงความสวยงามนะครับของแมวดำนะครับ แต่ ผู้คนก็ยังเชื่อว่าแมวดำนะครับเป็นสัตว์ที่น่ากลัวแล้วก็ลึกลับนะครับ อย่างงานศพของคนทางใต้ในสมัยก่อนๆนะครับ มัก จะนำศพนะครับ มาตั้งไว้ที่พื้นต่ำๆครั้นพอมีมีแมวดำนะครับมากระโดดข้ามศพลงศพไปทำให้ศพนั้นเฮี้ยนลุกขึ้นมาทำให้คนแตกตื่นวิ่งหนีกันอลหม่าน จึงเชื่อกันว่าแมวดำเป็นสัตว์ที่มีอาถรรพ์ในตัวเองนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องสั้นๆนะครับที่ผมนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ให้ได้รับฟังกันนะครับ ไว้คราวหน้านะครับผมมีเรื่องใดที่จะมานำเสนอก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ